พ่นประมาณนี้ครับ ก็คือมันจะมีแสงก็พ่นฆ่าเชื้อด้วยครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มีแกดเจ็ตตัวใหม่มา ลองเล่นให้ดูกันอีกแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นตัว Nano Spray Water Meter นะครับ ก็คือไว้สำหรับฆ่าเชื้อโรคนะครับ แล้วก็สะดวกพกพานะครับ การทำงาน มันก็จะเป็นพ่นประมาณนี้ครับ ก็คือมันจะมีแสงก็พ่นฆ่าเชื้อด้วยครับ ครับผมก็ไอตัว Nano Spray Water Meter อันนี้นะครับ ก็ มันใช้งานง่ายนะครับ ก็สะดวกพกพา ใช้ใช้ชาร์จด้วย ยู เอส บี นะครับผม เป็น ไมโคร ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เติมไอตัวน้ำยาฆ่าเชื้อด้านบนนะครับ อาจจะใช้เป็นแอลกอฮอล์หรืออะไรก็ได้แล้วแต่เราสะดวกนะครับ ในที่นี้เราก็ใช้เป็นน้ำยา วี คิว นะครับ ที่บอกฆ่าเชื้อได้ เป็นลักษณะเหมือนน้ำเกลือบริสุทธิ์ อารมณ์ฆ่าเชื้อได้ ไม่แน่ใจมันฆ่าได้จริงหรือเปล่านะครับ พอดีมันมาเป็นเซตของมันของคนที่เขาขาย ครับ ส่วนตัวนาโนสเปรย์ก็ มีแค่ปุ่มเปิดปิด เปิดพ่นสองอยู่ ก็มีแสงฟ้าตรงนี้ ปิด ง่ายๆเลยครับ ใช้งานสะดวกก็สะดวกพกพาสำหรับ ส่วนใหญ่น่าจะเป็น คุณผู้หญิงทั้งหลายนะครับ สะดวกพกพาใส่ในกระเป๋า เวลาจะเข้าห้องน้ำก็ฉีดฆ่าเชื้อไปตามพวก ชักโครกหรือว่า อะไรในห้องน้ำอะครับ ถ้าบางคนกลัวเชื้อโรคอะไรเงี้ยครับ มันก็สะดวกดีครับ หรือว่าบางทีเรารับของจากขนส่งมาเนี่ยครับ ก่อนที่จะแบบจะแกะก็พ่นฆ่าเชื้อรอบกล่องอะไรไปก่อนอย่างเงี้ยครับ ก็ตัวน้ำยาทั้งหมดก็เติมตรงนี้นะครับ ก็มันจะแกะ นะครับ มันจะบิด แล้วก็ใส่น้ำตรงนี้เลย ด้วยตัวน้ำยา แล้วก็มันจะมีซีลตรงนี้เป็นยา ใส่ ก็อาจจะตรงนี้อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งเนื่องจากเป็นพลาสติกนะครับ ต้องเบามือนิดนึง เดี๋ยวมันอาจจะแตกหักได้ หมดก็เติม ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกพกพาง่ายมากเลยครับ ครับตัวในกล่อง Nano Spray Water Meter อันนี้ก็ มันก็มีแค่สายชาร์จมาให้ แค่นี้นะครับ คืออ่าในตัวเซตกล่องมันก็จะมีมาแค่นี้ ส่วนน้ำยาฆ่าเชื้อเราก็ไปซื้อแยกต่างหากเอาครับ ก็ลองไปหา ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาลองเล่นดูได้ครับ ช่วงนี้ก็น่าจะเหมาะกับสถานการณ์นะครับไว้ฆ่าเชื้อโรคอะไรได้ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ เอา มาจากจีนนะครับ ในออนไลน์ผมดูราคาก็น่าจะประมาณ เฉพาะตัวเครื่องไม่รวมน้ำยาก็ประมาณ ไม่ถึงสี่ร้อยนะครับ ไอตัวนี้ ไม่ถึงสี่ร้อยบาท แล้วแต่ว่าไปเลือกร้านไหนมา ครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมครับ วันนี้รีวิวเพียงเท่านี้ครับ สำหรับอุปกรณ์ฆ่าเชื้อ Nano Spray Water Meter ครับ